ครับผม สำหรับหนึ่งเหตุการณ์ที่มักจะเจอกันบ่อยๆนะครับคือเวลาไปถึงแล้วเรือไม่ดูดน้ำนะครับผมอยากให้ลูกค้า ทำแบบนี้นะก็คือถอดสายออกก่อนนะครับยังไม่ต้องติดสายอะไรนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วจุ่มน้ำนะครับให้ปั๊มมาได้ทำงานก่อนระดับหนึ่งนะครับมันจะดีมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะปึ๊บแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะ เห็นไหม อย่างเงี้ยคือรอบมันเบาไปนะครับมันก็จะดับนะครับเราต้องเร่งเพิ่มอีกหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับยังไงก็ดูดนะครับแล้วเราค่อยมาต่อสายมา ต่อสายนะ เหมือนเป็นการไล่อากาศในปั๊มเป็นการไล่อากาศในระบบของตัวสายดูดนะครับ บางทีสายดูดมันแน่นไปอย่างเงี้ยมันก็ บางทีมันดันไม่พอนะครับอากาศมันดันอยู่ โอเค ทีนี้เรามาลองกัน นี่เห็นไหม นี่ อันนี้คือเร่งโดยรอบปกติของเขานะ นี่ผมให้วัดผมวัดดูจากอย่างนี้นะวัดระยะอย่างนี้นะนี่ ดูว่าไปถึงกี่เสา โอเคนะ